สวัสดีจ้า สวัสดีนะคะ เพื่อนๆนะคะ ที่ติดตามช่องยูทูบสาวหน่อยนะคะ มื้อนี้นะคะ สาวหน่อยกะสิพาเพื่อนๆนะคะ มาชมนะคะ วิธีการนะคะ ปลูกหญ้าหลงซุปเปอร์แม็กนะคะ ของทางฟาร์มสาวหน่อยสกลนครนะคะ มื้อนี้กะสาวหน่อยกะสิพาเพื่อนๆนะคะ มาเบิ่งนะคะ วิธีการปลูกหญ้าหลงซุปเปอร์แม็กกับหญ้าไนนี่ วิธีการปลูกมันสิปลูกคือกันเด้อค่ะพี่น้อง อันดับแรกนะคะ เตรียมแปลงปลูกนะคะ แปลงปลูกนะคะ น้ำนะคะ ที่ทางอันสาวหน่อยได้ปลูกนี่กะ สาวหน่อยสิใส่น้ำพอดีนะคะ สิบ่ใส่น้ำหลาย เพราะเป็นขี้ตมนี่ค่ะพี่น้อง นี่จ้ะ ใส่น้ำขนาดนี้นะคะ พอเป็นอันขี้ตมนะคะ อันดับที่สองนะคะ สาวหน่อยกะสิทำการนะคะ เอาท่อนพันธุ์นะคะ หญ้าหลงซุปเปอร์แม็กนะคะ หว่านแบบนี้นะคะ ลงแปลงแบบนี้เลยเด้อค่ะพี่น้อง หว่านแบบนี้เลยค่ะ คือเฮาหว่านกล้าเนี่ยนะคะ อันที่เห็นนะคะ คุณตานะคะ เพิ่นใส่ปุ๋ยนะคะ ใส่ปุ๋ยนะคะ รองพื้นนะคะ เป็นปุ๋ยนะคะ เนี่ยค่ะ รองพื้นไปเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ปุ๋ยนะคะ สูตร 15-15 นะคะ เป็นปุ๋ยนะคะ นี่คือหว่านลงไปเลยนะคะ พี่น้องนี่ หว่านใส่ไปเลยค่ะ เพื่อรองพื้นนะคะ สาวน้อยสิพามาเบิ่งท่อนพันธุ์ที่สาวน้อยนี่ใช้นะคะ เนี่ยค่ะ ค่ะ โชว์เนี่ยค่ะ โชว์ท่อนพันธุ์เนี่ยค่ะ ยกให้พี่น้องเขาเบิ่งแน่ นี่ค่ะ ท่อนพันธุ์หญ้าหลงซุปเปอร์แม็กนะคะ จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ ลำต้นจะแข็งแรง หญ้าหลงซุปเปอร์แม็กนะคะ ตัวนี้โปรตีนนะคะ จะสูงนะคะ ผลวิจัยออกมาแล้วประมาณสัก 12 เปอร์เซ็นต์นะคะ เทียบเท่ากับหญ้าไนค่ะ ค่ะ พันธุ์นะคะ ประมาณนี้นะคะ เนื้อที่ตรงนี้นะคะ ประมาณเกือบ 1 ไร่เด้อค่ะ ใช้ท่อนพันธุ์ประมาณ 400 ถึง 500 โลนะคะ ทางฟาร์มสาวน้อยใช้นะคะ ท่อนพันธุ์นะคะ หว่านจังซี่เลยค่ะพี่น้อง หว่านลงแบบนี้เลยค่ะ ค่ะ
เจ้าของให้ถ่าย เจ้าของก็ยังลบ
ค่ะ ปลูกตอนบ่ายๆค่ะ บ่ายแก่ๆแล้วค่ะ ค่ะ วันนี้วันที่ 3 นะคะ เดือนเมษายน 2566 นะคะ ท่อนพันธุ์นะคะ ท่อนพันธุ์ที่สาวน้อยใช้นี่ก็ประมาณ 60 มื้อนะคะ 60 วันนะคะ ท่อนพันธุ์ค่ะ ลักษณะหญ้าหลงซุปเปอร์แม็กนะคะ หลงซุปเปอร์แม็ก จะแตกต่างกันกับหญ้าไนเด้อค่ะเด้อพี่น้อง นี่ค่ะ แตกต่างกันกับหญ้าไนเด้อค่ะเด้อ หลงค่ะ ค่ะ หว่านไปเลยค่ะ หว่านไปเลยค่ะ ถ้าใส่ท่อนพันธุ์แห้งหนาแห้งดีนะคะพี่น้อง เวลามันแตกหน่อขึ้นมานี่กะมันกะสิหนาค่ะ ก็จะหนาเลยจ้ะ
มันตกเนาะ
หนาเลยนะคะ ค่ะ โรยโรยโรยเลยนะคะ โรยลงไปเลย แห้งหนาแห้งดีค่ะ จากนั้นนะคะ สาวน้อยสิใช้รถไถ ไถกลบเด้อค่ะ หญ้าตัวนี้ เพราะว่าท่อนพันธุ์มันแก่จัดแล้วค่ะ กะสาวน้อยก็ฝากกดติดตามนะคะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวน้อยเด้อค่ะเด้อ ฝากไว้แน่ค่ะ หญ้าหลงซุปเปอร์แม็ก สกลนคร แปลงสาวน้อยนะคะ สาวน้อยมีท่อนพันธุ์จำหน่ายนะคะ กิโลละ 10 บาทนะคะ ตอนนี้ก็วางอยู่ประมาณ 200 กิโลนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ติดต่อที่เฟซบุ๊กสาวน้อยได้นะคะ หรือเบอร์โทรศัพท์ 0625644755 นะคะ กะฝากคลิปนี้ไว้นะคะ สวัสดีจ้า